สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่ที่ชุมทางบางซื่อนะ ขบวนรถที่ออกจากชุมทางบางซื่อในขณะนี้ครับ ขบวน เก้าศูนย์เก้า พิเศษนำเที่ยวปลายทางน้ำตกไทรโยคน้อยครับ วันนี้แยกเดินกับขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง ปลายทางหัวหินสวนสุปนิพัฒน์นะ เก้าศูนย์เก้า ออกมาแล้วครับ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีตามเวลา ตามมาติดๆเลยนะครับ ที่ชานชาลาที่ สาม ขบวนพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ
หนึ่งหนึ่งกรุงเทพสวนโสมดิพัฒน์ขบวนรถกำลังเข้าเทียบในชานชาลาทางที่สามค่ะ
ตามมาติดๆเลยนะครับโอ้โห แต่วันนี้ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง ใช้เป็นหัวจักรพร้อมด้วยรถพ่วงทำขบวนนะครับ แยกเดินกันนะ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ ห้านาทีหลังจาก เก้าศูนย์เก้า ออกนะ ขณะนี้พิเศษนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ปลายทางหัวหินสวนสุปฏิพัฒน์ ออกบางซื่อครับ ท้ายแดวูดุมๆนะ แดวูอ้วนนะครับ ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง ออกบางซื่อนะ ช้าไป ห้า นาที เหตุรอทางขบวน เก้าศูนย์เก้า
มาในชานชาลาที่สามโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ในชานชาลาทางที่สามขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าห้าสามกรุงเทพอยุธยาจะเข้าเทียบค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนที่ เก้าห้าสาม เก้าห้าสาม ปลายทางอยุธยา เข้าชุมทางบางซื่อชานชาลาที่สามครับ วันนี้จะเป็น เค เอส วาย ห้าสองหนึ่งสอง นะ โอ้ด้านหลังสายสีแดงวิ่งด้วยนะ เข้าบางซื่อครับขบวน เก้าห้าสาม ซึ่งในขณะนี้ครับได้เวลาปล่อยขบวน เก้าห้าสาม นะฮะ พิเศษนำเที่ยว Royal Blossom นะครับ ผู้โดยสารนี่แน่นเลย ท้ายรถคาเฟ่ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ อัลสตอม สี่สี่หนึ่งห้า เดินตัวเปล่าฮะ จากชุมทาง บางซื่อนะครับโรงรถจักรบางซื่อ ไปยัง สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับรับทำขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ไปทางพิษณุโลกนะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เรามาอยู่ที่ด้านหน้าโรงรถจักรบางซื่อนะ และมี จี เค สี่ศูนย์สามแปด นะครับ นำริ้วขบวนรถเปล่าขบวนที่ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ไปทางราชบุรี ออกจากย่านมาที่ชุมทางบางซื่อนะครับ โดยขบวนนี้จะเดินตัวเปล่านะ ตีรถเปล่าจากย่าน แอล ดี ไปยังราชบุรี เป็นขบวนรถพิเศษร่วมรับเสด็จขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ซึ่งขากลับเนี่ยจะเป็นจากราชบุรีมายังธนบุรีนะครับ ไม่ได้เข้ามาที่บางซื่อหัวลำโพงนะ โหยาวมากครับ มาแล้วนะหัวรถจักรทำขบวนครับ ขบวน หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด อัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งห้า โอ้โห ยาวมากครับ ปัจแจตรงนี้ไฟสวยงามมากเลยนะ ซึ่งในขณะนี้ขบวนรถพิเศษ รถเปล่านะครับ ขบวนที่ หนึ่งหนึ่ง สามเจ็ด ย่าน แอล ดี พหลโยธิน ชุมทางบางซื่อ ปลายทางราชบุรีนะครับ ออกจากชุมทางบางซื่อแล้ว ยาวมากเลยนะ ขบวน หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ครับ ออก บางซื่อไปแล้ว ซึ่งในขณะนี้รถจักรดีเซลเปล่านะครับ โอ้โห เยอะวายสามคันเลย ห้าสองหนึ่งเจ็ด ห้าสองหนึ่งแปด ห้าสองสี่หก โอ้โห สวยงามนะ สามคันครับ วิ่งกลับเข้าโรง
ห้าสองห้าสองสี่หกนะครับ
ห้าสองสี่หก ห้าสองหนึ่งแปด
ห้าสองแปดและปิดท้ายด้วยห้าสองหนึ่ง
และปิดท้ายด้วยห้าสองหนึ่งเจ็ด นะ โอ้โห และในตอนนี้ครับ จี เค สี่ศูนย์สามแปดนะ
ตามกันมาติดๆเลยนะครับ จี อี เค
ที่นำริ้วขบวน
สี่ศูนย์สามแปดนะครับผม
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด มาส่งเลยครับ ตอนนี้ก็วิ่งกลับเข้าย่านต่อ
ก็วันนี้นำเร็วหนึ่งสามเจ็ดมาส่งแล้วนะครับก็กลับเข้าย่านแอร์ดีครับ
ขณะนี้ที่ชานชาลาที่สองครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ไปทางพิษณุโลก เข้าบางซื่อครับ อาร์สต็อป สี่สี่หนึ่งห้า ที่เดินตัวเปล่าไปนะ ซึ่งในขณะนี้ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์แปด สองศูนย์แปด จากนครสวรรค์กำลังเข้าครับ อ้าว Emergency Brake นะ เมื่อกี้คนเดินตัดหน้านะครับ เวลา สิบนาฬิกาครับขบวนรถเข้าสู่ชุมทางบางซื่อชานชาลาที่สาม เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่หกสามสาม หกสามสามจากโรงกลั่นน้ำมันบางจากสถานีรถไฟแม่น้ำปลายทางบึงพระ เข้าบางซื่อ อัลสตอมสี่สี่ศูนย์ห้าครับทำขบวนหกสามสามนะ ขบวนนี้นี่มีความยาวมากๆเลยนะครับ โอ้ยาวมากนะ คันสุดท้ายแล้วครับรถบพหนะบพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีครับขบวนรถที่ชานชาลาที่สี่ขบวนรถพิเศษ รวมขบวนเสด็จ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ขบวนที่เก้าห้าแปดนะฮะ จากลพบุรี ปลายทางสามเสนและกรุงเทพหัวลำโพง ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วครับ ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสน เป็นสถานีต่อไปนะ ออกบางซื่อแล้วครับ ขบวน เก้าห้าแปด นะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดสิบแปดนาทีนะครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า เข้าบางซื่อนะ ก่อนเวลา ห้า นาที
ยังเข้า
โอ้โห เข้ามาอย่างไวเลยนะ
ขบวนรถตู้ที่ได้รับส่งผู้โดยสารค่ะชานชาลาที่หนึ่งลงขบวนรถได้เลยค่ะ